ปลุกตำนาน 30 กว่าปี
อย่างงอแงดิ เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
30 กว่าปี
30 กว่าปี
ให้เราแบ่งปันความสุขไปทุกอำเภอ ด้วยมือของเธอและมือของฉันรวมกัน เป็นหมู่บ้านอำเภอมั่นคงเปี่ยมด้วยธรรมพร้อมใจสู่ความเป็นสุขอย่างยืน ร่วมกัน
สวัสดีครับทุกท่านผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมครับผมเพิ่มเติมคือลูกหนึ่งนะครับผมน้องนาริตะอย่างที่ FC รู้จักกันทั่วหน้านะครับผมกำลังเป็นสาวแล้วหน้าตาเหมือนผมเป๊ะอย่างกับแฝดนะครับผม เอาละเข้าเรื่องเดี๋ยวยาวนะครับผมเนื่องด้วยจากตอนนี้นะครับผมสถานการณ์โควิด -19 อยากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับผมอย่าลืมสวมแมสนะครับผมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และเว้นระยะห่างนะครับผมที่สำคัญงดไปพื้นที่ที่แออัดเลยนะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมไปรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งนะครับผมจะเป็นใครกันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า
ให้เราแบ่งปันความสุขไปทุกอำเภอ ด้วยมือของเธอและมือของฉันรวมกัน เป็นหมู่บ้านอำเภอมั่นคงเปี่ยมด้วย
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมผู้ใหญ่บ้านที่ไม่ได้อยู่ฟินแลนด์นะครับผมแต่ว่าอยู่ไทยแลนด์ครับผมช่วงนี้นะครับท่านเราต้องทิ้งระยะห่างกันหน่อยนะฮะเว้นระยะห่างกันนิดหนึ่งเราจะอยู่กันห่างนิดหนึ่งนะฮะท่านเราต้องใช้การสื่อสารออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ครับในอำเภอครับผมได้ยินมาว่าอำเภอบ้านหมอเนี่ยเป็นที่จัดตั้งศูนย์พักคอยเป็นที่แรกๆของจังหวัดสระบุรีเลยใช่ไหมฮะท่านและยังมีตัวช่วยอย่างเขียวสะอื้นแค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยนะฮะท่านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นที่จะเล่านะครับผมอยากให้ท่านเนี่ยแนะนำตัวกับท่านผู้ชมก่อนฮะ
สวัสดีครับ ผมนายพุทธพงษ์สุริยะสิงห์นายอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี การดำเนินการของศูนย์พักคอย โดยการรับทราบนโยบายจากกระทรวงมหาดไทยนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี การดำเนินการทั้งหมดอยู่ภายใต้การดำเนินการของทางอำเภอบ้านหมอโดยบูรณาการทั้งหน่วยทางการแพทย์กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท้องถิ่นนะครับ รวมทั้งชาวบ้านทางอำเภอนะครับ ก็ได้ปลุกตำนานของเขียวสะอื้นนะครับ เพื่อนำมาใช้งาน ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอีกครั้งหนึ่ง รถนี้น่าจะมีอายุ 30 กว่าปี เพื่อที่จะนำมาดูแลพี่น้องประชาชน เพื่อให้ทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น กับเขียวสะอื้นของเราครับ
จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปชมเหตุการณ์จำลองกันเลยฮะ เรื่องเล่ามีอยู่ว่าเขียวสะอื้นถูกนำมาใช้ในการดำเนินงานของศูนย์พักคอย โดยใช้เป็นพาหนะในการขนของ และวันนี้เป็นช่วงเร่งรีบอีกหนึ่งวันในการขนส่งอาหาร เขียวสะอื้นก็งอแงปลัดอำเภอซึ่งเป็นคนขับพยายามปราบพยศ แต่สุดท้ายก็ต้องยอม
อ้าวรถเป็นไรครับปลัด
ผมว่างานจะเข้าเราแล้วล่ะคุณกำนันเขียวสะอื้นงอแง เหมือนจะหิวข้าวอ่ะ
อ้าวแล้วงี้ทำไงอ่ะ ผู้ป่วยก็คงหิวข้าวแย่เลยสิ
กำนันเชื่อผมสิระดับนี้แล้ว
อ้าวปลัดซ่อมรถเป็นด้วยเหรอครับ
ผมซ่อมไม่เป็นหรอกครับ
ฮะ
แค่อยากจะขอ กำลังช่วยกันเข็นหน่อย
อ้าวไม่เป็นไงครับปลัด
ขอแรงป้าสร้อยได้ไหมหน่วยก้านแกดี
คุยอะไรกันกำนันฉันได้ยินนะจะใช้แรงงานคนแก่ป้าแจ้งตำรวจน่ะ
เปล่าครับป้าสร้อย ผมแค่ใจป้าสร้อยมาจับพวงมาลัยให้หน่อย
<laughs> ป้าจับพวงมาลัยไม่เป็นจ้ะขับรถไม่เป็นป้าดูเฉยๆได้ไหม
ก็ได้ครับป้า
ว่าแต่จะทำอะไรก็รีบทำเถอะเนี่ยลมมาแล้วเดี๋ยวฝนก็คงจะมา
เขนี่เลยครับผมมีของนี่ครับป้า ขิงไล่ลมครับ
ลมไล่ขิง
ขิงไล่ลมครับ
กำนันนี่ก็มุกเยอะ ถ้าป้าสาวคนนี้นะโอ้จีบเป็นแฟนนี่เหมาะสมกันดีเลยเนาะทันมุกกัน
ได้ครับแต่ป้าต้องจับบัตรคิวก่อนนะครับ ตรงนี้คิวเต็มครับ
จ้ารีบลงจากรถจ้าจะทำอะไรก็รีบทำจ้า
โอเคครับ ลืมครับลืมครับลืมครับ มาครับทุกคนลงมาหน่อยครับมาช่วยผมครับสามัคคีคือพลังครับ
1 2 3ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาช่วยกันในวันนี้ ไม่งั้นทุกคนลงรอหิวข้าวกันแย่
แต่ผมว่าที่ต้องขอบคุณน่าจะต้องขอบคุณเจ้าเขียวนี่ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราคงไปไม่ถึงจุดหมายครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมหลังจากที่เราได้ชมเหตุการณ์จำลองกันแล้วนะครับผมทุกท่านเนี่ยคงเห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของคนในอำเภอใช่ไหมฮะในอำเภอครับจากเหตุการณ์เนี่ยในอำเภอมีความประทับใจตรงไหน หรือมีข้อคิดหรือจะเป็นคำคมจากเหตุการณ์นี้หน่อยไหมฮะคนที่ชมทางบ้านเนี่ยจะได้นำไปปรับใช้ หรือจำภารกิจของท่านในครั้งนี้ได้ไม่ลืมเลยฮะ
รถยนต์เขียวสะอื้นของเราที่เราได้นำกลับมาใช้ใหม่เป็นส่วนหนึ่งของการบูรณาการทรัพยากรทั้งหมดนะครับงบประมาณต่างๆที่ได้รับมาต้องบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดดังเช่นเขียวสะอื้นที่เราได้นำมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งอำเภอเน้นหนักในหลักของ3ชอบนะครับ โดยการรับผิดชอบต่อตนเองให้ดีที่สุดทำตัวเองให้ดีที่สุดดูแลตัวเองให้ดีที่สุดตามหน้าที่ของตนเอง เพื่อความรับผิดชอบต่อผู้อื่นในขณะเดียวกันก็จะเกิดความรับผิดชอบต่อสังคมเมื่อหลัก3อย่างนี้ประกอบกันแล้วเราจะผ่านวิกฤตของโควิดไปด้วยกันด้วยความปรารถนาดีจากนายอำเภอบ้านหมอครับ
ได้ฟังข้อคิดหลักการปฏิบัติตนเองในช่วงสถานการณ์โควิด -19 อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือแม้การทำงานนะฮะเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณนายอำเภอนะครับผมที่ให้สาระข้อมูลเราเยอะมากเลยวันนี้นะครับผมขอบพระคุณครับ